เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวกับนักธุรกิจ มีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวยัว ขายอยู่ริมถนน มานานกว่า ยี่สิบ ปี รายได้พอกิน แต่ไม่เคยเหลือ วันหนึ่งมีนักธุรกิจ ขับรถหรูมาซื้อก๋วยเตี๋ยว ลุงครับ นักธุรกิจถาม สนใจจะขยายร้านลุง ให้เป็นแฟรนไชส์ไหมครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวส่ายหัว ลุงขายแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่อยากยุ่งยาก แต่ถ้าลุงให้ผมช่วย ลุงจะเป็นเจ้าของธุรกิจ สามเดือนต่อมา นักธุรกิจกลับมา พร้อมแผนธุรกิจ ขั้นแรก มาตรฐานรสชาติ ต้องทำสูตรให้ชัดเจน ขั้นที่สอง หาทำเลสามจุด ใกล้ออฟฟิศ ขั้นที่สาม ฝึกพนักงานสองเดือน ขั้นสุดท้าย เปิดร้านพร้อมกัน เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวยัวลังเล แต่เงินทุนล่ะ ผมจะหาให้ เพราะผมวิเคราะห์แล้ว คืนทุนภายในสองปี ปีต่อมา ร้านก๋วยเตี๋ยว มีห้าสาขา เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวยัว ได้เงินปันผลเดือนละ สามพัน ดอลลาร์ ขณะที่นักธุรกิจได้ส่วนแบ่ง จากการเป็น partner เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวยัว เข้าใจแล้วว่า ความแตกต่าง ไม่ใช่เรื่องของอายุ หรือประสบการณ์ แต่เป็นเรื่องของวิธีคิด คนรวยคิดเป็นขั้นตอน คิดระบบ และคิดแบบขยาย ส่วนคนธรรมดามาคิดแค่วันต่อวัน